กันมือเลย กันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่วางก่อนนะเพื่อน เดี๋ยว ยกมา เออเราเลย อืมเรามา เรา นิดนึง พอพอก่อน
จ้าครับ
ครับผม
นะครับ โอ้ยสาคนมีงานทำตลอดเวลาเลยเว้ย
เวลาของผมนี่ ใช้ได้ตลอดนะ
เออ
ไหนเอามาดูก่อน
ดูอะไร
เอามาดูทีเดียว
ดูอะไร
เอามาเช็คก่อน ไปหลอกชาวบ้านเขาเยอะหลายเห็นไหม
หลอกเยอะแล้วได้ทุนขาดแล้วนั่นน่ะ
ร้านข้างบ้านเนี่ยชอบหลอกลูกค้าเอาสีมาพ่นใหม่นะ
เออ เออ
บาปกรรมมันตามเชื่อผมนะ
พ่นสีพวกเราขายถูกเขาอีกบางคนแม่งไม่ได้พ่นสีเลยแม่งขายสี่พัน
ขายขายไกลว่ามา
โอ้โหพ่นสีพวกขาย
ฮะ ขายไกลไม่ว่ามาขายร้านข้างๆกันนะ
เออ
เนี่ยเราก็ได้มุมซื้อเลย เฮ้ยได้ได้ชาติท่านดังลูกปืน
ฮะ
ลูกปืนดัง
แค่นั้นผมอ่ะ
กัดกัดนะ
แต่ปัญญาปัญญามันนะบอกบอกให้ต้องให้ตำรวจอย่างเดียว
ดัง ดังลูกปืน
เออปัญญาบอกให้ตำรวจปืน
ผมเอาต้นตอต้นตอมาจากไหนเอา
นะ
ต้นตอมาจากไหน
เขาทำมุมที่ไปสั่งอะไรมันก็มานั่นแหละ
ผมเอาผมเล่นร้านผมไม่เล่น ข้าง
ต้องไปไปไหน
ลองถือการแบบนี้ ลองทำงานนะ
อะไรวะ
ซูซูกิ
เดี๋ยว
ครับ ทำไหม